ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางสูตรคำนวณของเซียนกรุงเทพ.นะคะ เข้ามาแล้วหกงวดซ้อนนะคะ ส่วนมากเข้าสามโตนะคะ เข้าสามโตบางครั้งก็เข้าสามโตตรง บางครั้งก็เข้าสามโตโต๊ดนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ เข้าสองสามห้านะคะ เลขออกสามห้าสองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะสามโตบนให้มาสามโตบนแล้วก็ให้สองโตล่างนะคะสามตัวบนเท่ากับว่าเลขหางเดียวนะคะ ข้างล่างกับหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนกรุงเทพ.งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ เป็นของเซียนกรุงเทพ.
ครับ
งวดที่ผ่านมาเขาตัวใดกับพ่อ
เขาตด
เขาต้น
เขา สองสามห้า
สองเข่าสองสามหาตอนนี้ขณะนี้เวลานี้หนูขออนุญาตตั้งกล้องเลยเด้อค่ะพ่อ
ครับครับครับ
เข่าสองสองสามหา
ครับ
เข่ามาจากงวดแล้วพ่อ
ปีนี้มันเข้ามา ทั้งตดทั้งเต่งทั้งเต่งทั้งตดเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
เอา ส่วนมากเข่าสามโตบ่ค่ะ
เข้าสามตัวส่วนมากสองตัวไม่ค่อยเข้าหรอก
เอาคือว่าเป็นตะมันแท้มันเข่าสามโต
มัน มันตัดมาถือเข้าอยู่มันทางตัดมาถือ
เลขพ่อคำนวณเองได้บ่ค่ะพ่อ
คำนวณเองนี่แหละสูตรเฮ็ดเองนี่แหละว่าไปเอาเอาผมคิดของอะไรมาเฮ็ดดอกเฮ็ดด้วยสูตรของเอง
เอ่อแนวทางของพ่อ พ่อเป็นคนจังต่างจังหวัดแต่ว่าไปอยู่กรุงเทพ.ก็เลยให้หนูลงเป็นว่าเซียนกรุงเทพบ่ค่ะ
เออ คนขอนแก่นคนขอนแก่น
อ๋อคนขอนแก่นแต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ.เลยให้หนูลงว่าเซียนกรุงเทพ.บ่ค่ะ
เออให้ลงมาเขียนกรุงเทพ
เพราะว่า <laughs> หนูย้าน เอฟ ซี มาคอมเมนต์ถามเอ๊ะทำไมเป็นเซียนกรุงเทพ.ทำไมพูดภาษาลาว
เอา
<laughs> ย้านเพิ่นถาม
ก็เรามาอยู่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โอ้อยู่หลายปีแล้วอยู่หกสิบกว่าปีแล้ว
อืม ก็นั่นแล้ว
อืมอยู่อยู่บ่แม่นหกสิบกว่าปีอยู่สามสิบกว่าปีแล้วอืมงวดนี้ได้ตัวใดมาค่ะ
เล่นได้เลยเด้อ งวดนี้ถ้าจะ สามตัวละ
ค่ะ
เก้าห้า เก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดเก้าห้า ห้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าห้า ห้าเก้าเจ็ด
มันก็กลับ เออ เลขวิ่งเอาว่าเลขวิ่งเยอะนี่ละ
วิ่งวิ่งตัวใดคะพ่อ
วิ่งตัวเกต
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดนี่วิ่งบนหรือวิ่งล่าง
วิ่งบนอย่างเดียวว่ามีคำว่าล่างล่างล่างก็ตั้งหากล่างก็
อ๋อ
หางเดียวคือเขา
อันนี้ อันนี้เป็นเลขบน ถ้าเลขสองตัวนี่มีตัวใดแน่ หรือว่าให้แต่สามโต
เอ๊ะ มันจับบนถึงเลยเนาะมันก็อยู่ในเราเจ็ดห้าเก้าห้านี่ละมั้ง
อ๋อเดี๋ยวหนูตัดได้ค่ะ มันจะตัดได้เจ็ดห้า เก้าห้า แล้วก็
เออเท่านั้นละมันจับบ่ค่อยแม่นบางทีได้จับหัวใส่ต้นต้นใส่หัวนั่นละ
เจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดห้าเก้าห้าก็สิห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าเนี่ยมันก็ได้ ได้เจ็ดห้าเก้าห้า
คิดเอาคิดเอาแล้วให้พวกเอฟ ซี เขาคิดเอาเขาไอ้จับ สองตัวน่ะคือจับบ่ค่อยแม่นปานใด
ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าเก้า เก้าห้าเจ็ดห้าให้วนอยู่ในนี่บ่พ่อ
เออเออเออวนน่ะเลขสองตัวมัน
ห้าเจ็ด
หลายหางแล้วมันจับบ่ค่อยถูก
ห้าห้าเก้าห้าเจ็ด เก้าเจ็ด แม่นบ่พ่อเก้าเจ็ด
เออ
แต่ว่าถ้าเน้นสองตัวพ่อจะเน้นตัวใดค่ะไม่โลลงไปลูก
เน้นสองตัวก็เน้นเจ็ดเก้าเก้าน่ะ
นั่น เน้นเจ็ดเก้า
เออ แต่มันก็บ่แน่นะมันอาจจะออกเจ็ดขาก็ได้มันแต่โว้ยมันสารพัดแต่ว่าเจ็ดเก้าแล้วเน้นเน้นไป
เจ็ดเก้า เลขสองตัวมันจะเป็นเก้าห้าห้าเก้า
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
แต่เท่านั้นวะเนาะเลขสามตัวเนาะ
แม่นแล้วก็แต่ว่าตัวพ่อพ่อเน้นเจ็ดเก้า เพราะว่าเลขมันจะตัดได้สามคู่ถ้ามันกลับนะมันจะเป็นหกคู่แต่ว่าเลขสองเลขสามตัวนะเลขมันบ่ได้เบิ้ลมันจะตัดกลับไปกลับมาเอาแบบบ่พลาดคือมันจะได้หกกลับเด้อค่ะพ่อ
อืม แม่นอยู่
แต่ว่าพ่อบอกว่าเลขส่วนมากมันจะเข้าสามตัวบ่เข้าตรงก็เข้าโต๊ดมีมีเข้าตรงจักงวดบ่
มีที่ล่ะ
บ่ค่ะ
เขาตรงสามแปดแปด
อ๋องวดสามแปดแปดเข้าตรงนอกนั้น
เอองวดสามแปดแปดแล้วก็งวดสามศูนย์เก้า
อืมมีเข้าตรงแล้วว่าแต่ว่าส่วนมากสิเข้าโต๊ดแม่นบ่ค่ะพ่อ
บ่เขาตรงนี้เลยเลยเลยอ่ะบ่เขาโต๊ะสามศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าเนี่ย
บ่งวดที่ผ่านมานี่เข้าสองสามห้าเข้าโต๊ดอื
เขาโต๊ะ อืม
มแล้วงวดนี้ข้างล่างมีตัวใดแน่
ก็นี่แหละมีหมูนี่แหละแต่ เจ็ด เก้าห้า เก้าห้าเจ็ดนี่แหละ
ข้างล่างไหมคะพ่อข้างล่างไหม
ข้างล่างก็หางเดียวกันเด้อ
ข้างล่าง ข้างล่าง ตัวใดคะพ่อข้างล่าง
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหกมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
เออมีเท่านั้นแล้วบ่หลายหรอก
อืม สรุปว่า
แต่ก็มั่นใจแล้วมั่นใจแล้วระยะงวดเนี่ยหกเก้าเก้าหกมั่นใจอยู่
อืม
ข้างล่าง
สรุป
จะไปขึ้นข้างบนเด้อจะไปขึ้นข้างบนเด้อ
<laughs> ว่าขึ้นแล้วค่ะ สรุปว่าแนวทางของเซียนกรุงเทพ
เออ
งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวโต๊ดเข้าสองสามห้าถ้าเป็นงวดสามแปดแปดเข้าตรงสามศูนย์เก้ากับเข้าตรงตรงงวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดสองสามห้า
อืม เออ
เลขออก สามห้าสองสำหรับงวดนี้ให้ข้างบนให้เจ็ดเก้าห้าหรือห้าเก้าเจ็ด
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เลขวิ่งข้างบนวิ่งเจ็ดตัวเดียว จับคู่ให้ให้ตัดอยู่ในนี้นนทิยาตัดออกมามันเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ว่าตัวเน้นของเลขสองตัวพ่อเน้นเจ็ดเก้ามันปะค่ะ
เออเจ็ดเก้า
ข้างล่างให้มาหกเก้าเก้าหกให้มาหางเดียวนนทิยาลงถูกบอ
แมนอยู่ถูกแล้ว
อืม อ่ะข้างล่างหางเดียว อ้าว ขอบคุณพ่อหลาย ๆ เด้อค่ะที่ให้แนวทาง
อืม ข้างล่างข้างล่างให้วิ่งหกเด้อ
อ๋อ ข้างล่างวิ่งหก วิ่งหกเม็ดเดียว เลขวิ่งนี่เคยหลุดบ่
ไม่ค่อยหลุดที่ละมาเรื่อยๆ แต่ว่าเลขล่างมันก็
เลข
ยอมพลาดอยู่แต่ว่าเลขบนนี่ช่วงนี้มันเข้ามาเรื่อยๆหางวดหกงวดแล้ว
อืม หาเข้าหาหกงวดแล้ว เข้าบนแม่นบ่ค่ะ
เออ เข้าบน
หนู หนูเข้าใจถูกบ่
เข้าบนเลยเข้าบนละ
เข้ามาหกงวดซ้อนนี่เข้าบน
เข้าบน
อืม
แต่ล่างมันบ่แน่เขาเข้าออกออกออก
อ๋อ เข้าหกงวด
อืม
ซ้อน โอ้ส่วนมากเข้าสามตัว
เข้าสามตัวส่วนมากมันจะมาข้างบนมาสามตัวถ้าล่างกับประมาทบ่ได้ดอกงวดนี้
อืม
หกเก้านี่คือมั่นใจเลย
เว้าเป็นตามันแท้ เข้าหกงวด
<laughs>
เว้าเข้าหกงวดแล้ว
ก็เข้าหกงวดแล้วเนาะ
เข้า อืม เข้าหกงวดซ้อน
อยากให้ลองเบิ่งซะหรอกงวดนี้มันจะเป็นยังไงซะหรอกมันเพราะว่ามันเดินเข้ามาเรื่อยๆอยู่ข้างบนสามตัว
เข้าหกงวดซ้อนเลยบ่พ่อ
นั่นละติดต่อกันมาเลยเนี่ยตั้งแต่พุ่นละสามแปดแปดสองสองเจ็ดพุ่นละมา
อืม เข้าหกงวดซ้อน งวดนี้ก็ตามนี้เลย เท่ากับว่าเลขสามตัว
เออเอาตามนั้นเลยเรื่อยๆหางเดียวเล่นได้
ให้แค่หางเดียว ข้างบนหางเดียว ข้างล่างหางเดียว คันเน้นว่าเลขสามตัวนี้มาหางเดียว
เออ
เลขสองตัวก็หางเดียว
เออ
ข้างล่าง อ้าว ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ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 
ค่ะพอนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนคนเซียนกรุงเทพนะคะพอเราเป็นคนขอนแก่นเราไปอยู่กรุงเทพนะคะอยู่กรุงเทพมาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ แนวทางของเพิ่นนี่เข้ามาหกงวดซ้อนเข้าบนนะคะ เข้าบนหลายกว่าล่างนะคะ บางครั้งก็เข้าสามโตตรง บางครั้งก็เข้าสามโตโต๊ดแต่พระเลขเพิ่นบ่หลายนะคะน้อยๆคู่นะคะสำหรับงวดนี้เราก็มาลุ้นนำกันนะคะ แนวทางของเพิ่นเข้าหกงวดซ้อนนี่ งวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงก็บ่มีผู้ใด รู้นะคะ เพราะว่านนทิยาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามโตโต๊ดนะคะ เข้าสองสามห้าเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของเซียนกรุงเทพนะคะ เข้ามาหกงวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าสองสามห้า เลขออกสามห้าสองนะคะสำหรับงวดนี้งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปดนะคะ พอแล้วให้วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดบน เลขสามตัวให้เจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดนะคะ เลขสองตัวให้ตัดอยู่ในนี้ตัดได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเพิ่นเน้นเจ็ดเก้านะคะ ข้างล่างให้วิ่งหกตัวเดียว จับคู่ให้หกเก้าเก้าหกหางเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เข้ามาแล้วหกงวดซ้อนสำหรับงวดนี้เปิดตัวงวดแรกจะใช่หรือจะใกล้เคียงเฮามาคอยติดตามนำกันนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเซียนกรุงเทพนะคะ